ขอบใจมากนะบุษราคำ ไม่เป็นไรหรอกพี่นาง พี่นางทนทุกข์มามากแล้วเพราะเสด็จแม่ของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะถือว่าเป็นการไถ่บาป พี่นางเนี่ยไปให้พ้นจากวิมานเพลิงแห่งนี้ หากเกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ข้ามณีมุกดา ได้เกิดเป็นพี่น้องจริงๆกับบุษราคำด้วยเถิด นี่ก็จนจะได้เวลาแล้ว เรารีบไปเปลี่ยนชุดเถอะจ้ะ ไปเถอะจ้ะพี่
พี่มาแล้ว เธออยู่ไหน พี่คิดถึงเธอจังเลย
เอ้ย
เออ
ครั้นได้เลิกต้องพำนัก ตำหนักหอ ไม่รีรอวังคลอคู่
มณีมุกดา
สู่ สถาน
อยู่นี่นี่เอง
มึนสุรามาเพียงนิด จิตสำราญ พานงคราน สู่สถาน วิมาน เพลิง
โอ้ย ริษยา เข้ามารุม เกิดรุม ลาง ดุดดังพลางแผดเผา ให้เรา ร้อน หวน คิดได้ แก่เท่า เข้ากองฟอน ช่อง ตะกอนจวนมากองรับรอง กาย
ถวายบังคมเพคะพระพี่นาง ยังจำหม่อมฉันได้ไหมเพคะ มณีรัตนายังไงนะเพคะ ที่พระพี่นาง เคยใส่ความให้หม่อมฉันนั้นมีความผิด ให้หม่อมฉันต้องตายไป ผานางครวน ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้น่ะ มันมีอาถรรพ์ซะแล้ว ถึงเวลาแล้วเพคะ ถึงเวลาที่พระพี่นางจะต้องตายที่ผานางครวนเหมือนกับหม่อมฉัน
ไม่ ไม่ ฉันกลัว กลัว
หม่อมฉันเช่นกันเพคะ ผานางควรเป็นสถานที่ ที่องค์หญิงใช้ฆ่าคนที่ขัดใจองค์หญิง คราวนี้แหละถึงคราวที่องค์หญิงจะต้องชดใช้เวรกรรมนี้ <laughs>
โอ๊ย อย่า อย่า ฉันกลัว กลัวใครช่วยด้วย
เอ๊ะ นี่เสียงพี่เนี่ย ฮะ พี่ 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 น้องแอดนิน เป็นอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่เป็นอะไรเนี่ย
ฝันร้าย
ฝันเรื่องอะไร
ฝันว่ามันมณีรัตนา
ปะโถ
อีกคน อังกาบ
เขาตายไปแล้ว
ไม่เขาจะมาเอาชีวิตฉัน ไปสังเวยที่ผานางคนจริงๆเพชรนินฉันกลัว
โอ้ นี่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  พี่ฟังนะ ตอนนี้ พี่คิดมากเลยฝันเห็น เรื่องผีเรื่องสางมันไม่มีหรอกแต่ตอนนี้เนี่ยพอดีเนี่ยหม่อมฉันน่ะเสร็จจากงานแต่งงานของธินกรแวะมานี่ได้ยินเสียงก็เลยวิ่งเข้ามาดูและอีกอย่างหนึ่งเออนี่ พี่นาง เห็น บุษราคำไหม
บุษราคำ
ใช่
ไม่เลยไม่เคยมาหาแม่เลย
ไม่ได้มานี่เหรอ
ไม่มาเลยอ่ะ
หมายความว่า บุษราคำต้องทำความผิดแน่เลย
บุษราคำบุษราคำทำผิดอะไร
มณีมุกดา ฮะ ทัพทิมราช คิดจะย้อมแมวขายเหรอ เมื่อคืนพี่พลาดรู้ไหมน้อง พี่เมาอ่ะ
ยายเจ้าทำผิดนะ
โอ้
คิดอุบาท นะ หรือเจ้า ผิดพลาดเป็นบ้า
ใครจะรับผิดชอบเนี่ย
ช่างเลวระยำนะต่ำช้า ไม่ควรจะมา สืบเชื้อ
สองหู อาจอัน กันละปังหา วัวช่าง มาดาหุ่นหัน จังเปรียบลูกชั่ว เหมือนตัวฉัน เพราะความดื้อรั้น ร้นเหลือ
ช่างเหมือนน้ำเกลือ เจือน้ำกรด เลยเค็ม กว่ารส น้ำเกลือ
ไม่น่าไปเลย
เมื่อวานส่งตัวของพี่อะน้อง ใครจะไปรู้ว่าเป็น
แล้วเมาทำไมเล่า
ถึงแม้น จะเคย คุณคอง แต่ก็หวัง ให้น้องเป็นคู่
เย็นพระทัยไว้พี่ จริงหรือเปล่าพี่
ยายสร้างกำสด ให้อดสู หรือคิดลบหลู่ ลายเสือ
อยากร่วมเป็นสุขผูกพัน ต้องมาแปรผันเป็นเพลิง
จะโทษใครชั่ว ไม่กลัวเชิง จึงเกิด ยุ่งเหยิงเหลือเชื่อ
ขอสารภาพกราบพระบาท
ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะ
เพราะลูกผิดพลาดแล้วพ่อ
ฮึ
จะไม่ลองขอเลยความผิด
เมื่อคืนพี่นอนกับเขาอ่ะ
ที่ลูกได้คิด
จะมาพูดทำไมเล่า
พร่ำเพรื่อ ลูกขอไถ่บาป ที่แม่ได้สร้าง
เป็นไงบ้างล่ะ
ส่งพี่สู่ทาง
เมาอะดิ
กุศล วิมานลัก อย่าแตกหล่น ยอมอุทิศตน ไม่เหลือ ขอยอมสิ้นค่า ที่ผานางควร ไม่โศกกำสวน เสียงเครือ
เรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบ ท่านพ่อ
บุษราคำลูกแม่ เจ้าทำไมทำอย่างนี้ รู้ไหมมันเป็นความผิดที่ร้ายแรง
อีกอย่างหนึ่งหลานก็เหมือนกัน เรื่องในอดีตเนี่ยไม่น่าจะขุดคุยขึ้นมา
พระทัยเย็นเถอะเสด็จพี่ธินกร บุษราคำน่ะ อาจจะมีเหตุผลก็ได้
เหตุผลเหรอ
หม่อมฉันเหมือนคนมีกรรม มีน้า มีแม่ ก็พึ่งไม่ได้ สร้างแต่บาปกรรม มีพ่อ ก็มีพระทัยไม่เป็นธรรม ครั้นจะมีความรักแม้สักครั้ง ก็ถูกเขาปฏิเสธ เยาะเย้ยไม่ยกให้
บุษราคำ
เด็จแม่ไหมคะ หม่อมฉัน รู้ดีว่าทำผิดร้ายแรง ลูก สิ่งที่หม่อมฉันกระทำไป หม่อมฉัน ต้องไปสังเวย ชีวิตที่ผานางควร เหมือนอย่างที่เสด็จแม่ เคยพาชีวิตใครต่อใครมามากแล้ว น้อยใจนัก เอยบุษราคำ แสนจะชอกใจช้ำ เออ จะทำชะไหน เอยต้องเสียสาว เออ เขาไม่รัก มันแค้นใจ เสียยิ่งนัก เออ รัก มาลาย หานางควร บุษราคำ คงไม่มีหน้า ไปพบใครอีกแล้ว แม่
เร็วเร็วสิ
แม่
พี่นางเร็ว บุษราคำ
แม่ เสด็จแม่กลับไปซะเถิด กลับไปซะ ไม่ แม่ ฉันตัดสินใจแล้ว กลับไปซะเถอะนะแม่จ๋า ไม่ แม่ ไม่ ไม่ ไม่
ขอเดชะทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันอุภิเษกสมรสทำไมหน้าตาไม่ค่อยสบายเลยแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็รู้ว่าวันนี้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เป็นวันสำคัญ ทำไมเจ้าจึงมาช้า
หม่อมฉันมัวแต่ดีใจเพลินไปพระเจ้าค่ะ
ดีใจหรือว่าไม่อยากมากันแน่
ได้โปรดเพคะ ชลอยว่า องค์นพเก้า คงจะไม่ปลื้ม ที่ได้หม่อมฉัน เป็นพี่สะใภ้กระมัง
วาจาของหม่อมฉัน ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง ก็กลั่นออกมาจากดวงใจที่แท้จริงเสมอพระเจ้าค่ะ
เยี่ยม
เสด็จพี่เพคะ
น้องหญิง น้องหญิงมายังไงเนี่ย
หม่อมฉันมาตามสัญญาเพคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเพคะ
เออคือ
เรานามณีมุกดา เป็นผู้ที่จะมาสร้างวิมานรักกับองค์มรกต แล้วเธอล่ะเป็นใคร
ฉันคือประกายแก้ว ว่าที่ศรีสะใภ้ แห่งชัยยานครน่ะสิ
เสด็จพี่
องค์หญิงพระทัยเย็นๆนะพระเจ้าค่ะ ทั้งสองพระองค์พระทัยเย็นๆนะพระเจ้าค่ะ รถไฟชนกันเข้าแล้ว
ยื้อใจ ไม่ดีนางเอกน้องพี่วิรัตดา ต้องมองหน้า ของน้อง น้ำตาต้องนองอาบหน้า ฉันหมดปัญญา ยับยั้ง ดวงใจบกพร่องกลัวน้องเป็นผี ในอก ของพี่แทบพัง